แน่นอนเลยว่าวันนี้คอนเทนต์เป็นเรื่องของการทำ landscape อีกแล้ว
จ้ะ
นะน่าจะเป็นเรื่องของการทำ landscape ที่ที่โกถนัดอะไรแบบนี้
จะเป็นใครไปไม่ได้อ่ะเอออืม
คือแบบพี่โกถนัดมากอ่ะก็จะเป็นเคยไปจัดมาแล้วก็คือไอ้สวนเล็กๆหน้าบ้านก็เคยเน
มานั่งต่างๆ
เนรมิตโซนข้างๆบ้านให้เป็นแบบว่าไอ้ซานโตรินีก็เคยมาแล้ว
อืม
อ่า
ครับผม
นี่วิเทมันฮิตมากเลย
สวนสนุกแมวอะไรอย่างงี้เออ
โอ้เยอะแยะมากมาย
เห็นไหมเต็มไปหมด
วันนี้ก็มาในเรื่องของมุมนั่งเล่นหน้าบ้าน
ค่ะ
ใช่
นะฮะซึ่งตอนแรกมันเป็นที่กองวัสดุเนาะ
มาเจอไม้เก่า
เออ
นะมาที่นี่มีแต่ไม้เก่า
เยอะมากเลย
ทีเนี้
อืม
นะกองพะเนิน
ยมันมัน
ใช่ดูสิ
ไม้มันดีด้วยไม่ใช่ไม้ไม่ดีแต่ถ้าไม่รีบทำอะไรอ่ะ
เออ มันจะผุ
อ่
ซะ
อ๋อ
าคือ
อืมคือวันเนี้ย
เออเออ
material ที่เราใช้
ค่ะ
อืม
เป็นไม้เก่าล้วนครับผม
ครับ
ค่ะโอเค
นะฮะ
ของที่บ้านเขาด้วย
ใช่ นี่คือผ้า
โอ้โห
Geo Textile
ใช่
จ้ะ
นี่น้ำจะผ่านเท่านั้นนะตัว
แล้ว
ครับ
เนื้อดินจะไม่ลงไปด้วยเพราะนั้นมันจะอุ้มดินนะอุ้ม material ไว้แล้วก็ให้น้ำผ่านมันจะได้ไม่เกิดการเน่าของรากของอะไรอย่างนี้
อืม โอเค
ถูก
ก็ตาม
โอเค
ต้อง
แล้วก็ไม่เกิดการขังของน้ำแพงไหมครับ
ดี
อ่าเมตรละร้อยนิดนิด
โอ้ยไม่แพงนี่
ร้อยร้อยยี่สิบอันนี้หน้ากว้างสองเมตร
อันอันนี้
คือหลายๆคนหลายๆคนเนี่ยทำไปโดยที่ไม่ได้ปูผ้าเหล่านี้แล้ว
ใช่
อืม
สงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำทำไปแล้วที่ทำมันมันหายหมดเลยวะ
น่า
อ่า
แบบไม่ว่าจะเป็นกรวดก็ตามไม้ก็ตามมันจมหายไปเลยอะไรเงี้ยไม่แปลกนะครับเพราะว่าดินไม่ได้แน่นตัว
เรียบร้อย อืม อืม
ใช่
มากแล้วมันเป็น
ใช่
ใช่
ทรายด้วยมันก็จะหายไปจริงๆแต่นี่คือไม้เสาเก่าที่เราขัด
ใช่
เออ
ผิว
เราจะเห็นว่าผิวมันเห็นไหม
อืม
อืม
มันจะโดนปลวกโดนอะไรอ่ะ
มันมีร่องรอย
ใช่แต่ดูใจกลางมันสิ
นะ
เอาแต่มันเท่นะ
แก่นยังดีมากอยู่นะฮะ
แก่นยังดีมาก
เท่นะ
เออแก่นยังดีมากอยู่นะฮะ
เอ้ย
อ่ะเอาพี่เต้จับข้างล่าง texture อย่างเงี้ยที่ปลวกกินอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันกลับดูดีเห็นปะ
เออมันเท่ไงมันดิบ
อ๋อ
แต่ต้อง make sure ว่าพวกหัวตะปู
อ่า
อืม
เก่ามันต้องโดนถอนไปแล้ว
ใช่ใช่
ใช่เนี่ยถอนไปหมดแล้ว
อ่า
เออ
ตัวไหนที่ถอนไม่ได้จริงๆก็ต้องย้ำจมไปไม่ให้โดน
ครับ
ครับ
อืม
ขวดแกะไปถุงเท่าไหร่พี่
กวดแกบตอนนี้แปดสิบบาทต่อหนึ่งถุง
อืม แปดสิบ
โอ
ยัง้ไม่รวมค่าส่งถ้าเวลาเราซื้อใช่
ถุงเนี้ยเหรอคะ
ก็ก็ราคาไม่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 ถูกนะ
อืม
ใช่แต่ว่า
เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ควรจะอยู่อยู่ในโซนที่โชว์พอสมควรนะไม่ไม่ไม่ใช่โซนแบบว่าไปแอบไปซ่อนนะ
ใช่ตำหนิ
อืมเก่าอะ
เก่าอะแค่นั้นเอง
ยี่สิบปีไหมถึงไหม
เกินเกิน
เกิน
อุ้ยจริงเหรอ
เกินแน่นอน
บ้านยุคนี้ไม้ยุคนี้ประมาณ
สี่สิบ
สี่สิบขึ้น้
โอ
สี่สิบแน่
สี่สิบอัพ
ๆอืม
อืม
โอเค
อ่าอันนี้คือขั้นตอนขามันใช่ไหม
ครับ
ครับ
คราวนี้เราก็จับมันตั้งขึ้น
อันนี้คือด้านบนเนาะ
ใช่อันนี้คือด้านบน
โอเค
อ๋อ นี่พอดี ปึ้ง
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ top มัน
อืม
เราก็ไม่ต้องไปหาอะไรไกล
โห
ห้องเก็บของ
นี่ซึ่งจะอย่างที่พี่โกบอกมันจะบานเล็ก
บานจะเตี้ย่
อุ้ยเท
ปึ๊บ
มามาปึ้
พอดีร่องไหมเนี่ย
ง
เนี่ย
อันนี้คือประตูทั้งบานเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่โอ๊ต
เท่ว่ะ
อันนี้ไม่ อันนี้โดน อ๋อ ใช่ครับ
การเนรมิตมุมหน้าบ้านด้วยไม้เก่าในวันนี้ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการนำไม้เก่าที่เราไม่ได้ใช้งาน มาเนรมิตให้เป็นมุมใหม่ มุมนั่งเล่นหน้าบ้านทำให้บ้านดูสวยงาม และได้ประโยชน์จากไม้อีกด้วยครับ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณทีมงานของช่างประจำบ้านมากๆเลยค่ะ ชิ้นงานทุกชิ้นออกมาสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ ตรงตามที่คิดไว้เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สวยจริงๆสวยกว่าที่คิดไว้ด้วยค่ะ